ไหนๆก็ต้นเดือนเมษาแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วลบบาเลตทิ้งดีกว่าครับเบื่อลบซองซอมบี้ถาวรเอาไปด้วยเบื่อเหมือนกันกดออกแคนผลไม้รวมด้วยผมอยู่ไม่ได้แล้วลาก่อนครับทุกคน หยอกหยอกหยอกเอาละครับวันนี้ก็เป็นวันที่1เมษาแล้วนะครับผมก็เข้าเดือนที่4ของปีแล้วนะครับผมก็ขอให้ทุกคนนะมีความสุขแล้วกันนะครับผมเดือนนี้ก็เป็นเดือนเกิดของผมด้วยนะครับผมในเดือนเกิดของผมเนี่ยก็หวังว่าจะมีเรื่องดีๆโชคดีกับเขาบ้างแล้วกันนะครับก็ไม่อาจจะเป็นตานาเกลืออีกต่อไปนะครับผมแต่ในคลิปนี้เนี่ยผมว่าจะมาสุ่มอะไรเล่นๆหน่อยแล้วกันนะว่าจะมาสุ่มอะไรเล่นนะฮะ นั่นก็คือ <laughs> บาเลตไหม <laughs> ไม่รู้ว่าจะสุ่มได้หรือเปล่านะครับก็ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าในกล่องเนี่ยมันก็มีไอ้เจ้าเหรียญ PBIC token นะครับ บางคนก็อาจจะแบบประมาณว่าถ้าอยากได้เหรียญ PBIC token เนี่ยทำไมไม่ไปสุ่มไอ้เจ้ากล่องที่มันเน้นสุ่มแบบได้เหรียญ PBIC token ล่ะกล่องนั้นก็น่าจะดีกว่าไม่ใช่หรออะไรอย่างนี้ซึ่งนะครับผมก็อยากจะบอกคนดูไว้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็หวังเล็กๆว่าเฮ้ยถ้าดวงดีเนี่ยมันก็คงจะได้บาเลตแหละแต่ถ้าดวงไม่ดีเนี่ยก็ อย่างน้อยมันก็ได้เหรียญอะไรเงี้ยเหรียญเนี่ยมันก็เอาไปแลกพวกปืนถาวรหน้าเว็บได้นะครับ token shop เดี๋ยวผมพาไปดูมีอะไรบ้างของถาวรปืนถาวรของซีรีส์ Mecha ได้นะครับหรืออาจจะแลกพวกปืนถาวร พวก Battle Pass season เก่าๆก็ได้นะครับเห็นไหมพวกนี้ก็มีระยะเวลาให้แลกถึง8 เมษายนนะครับแต่ว่าเหรียญที่จะสุ่มเนี่ยนะครับพวกกล่องสุ่มเนี่ยก็มีแค่วันนี้วันสุดท้ายเท่านั้นนะครับ มีแค่วันนี้วันสุดท้ายแต่ผมคิดว่าถ้าได้เหรียญมาเนี่ยผมก็คิดอยู่นะว่าถ้ามัน ได้เยอะเนี่ยก็อาจจะมาแลกปืนถาวรแล้วก็อาจจะแลกวิกลุงวิกแดงไว้สักหน่อยแล้วกันเพราะว่าวิก2วิกนี้มัน stat เดียวกันเลยแล้วก็ดีมากๆด้วยนะครับสำหรับผมนะเอาล่ะคนดู ชิมสิ ชิมสิ ไหนก็เดือนเกิดแล้วกล่องทองโน้ ไหนก็เดือนเกิดแล้วขอหน่อยแล้วยูฮู เฮ้ยกล่องฟ้ามาว่ะกล่องฟ้ามาอย่างนี้แล้วกล่องทองอยู่ไหนกล่องทองอยู่ไหนจักรูฟูโอ้โห อย่าทำอย่างนี้สิ ใจคอไม่ดีเลยนะ 250,000 แคสใช่ป่ะเมื่อกี้ผมจำไม่ได้กี่แคสไม่รู้มาส่งมาแล้วกันนะครับโอ้โหคือ มันเป็นอุ้ยกล่องฟ้าโอ้โหกล่องฟ้าแตกดีมากเลยนะครับแต่ผมหวังว่ากล่องทองมันน่าจะออกบ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่ออกเหรอ สักหน่อยนะ <laughs> สักหน่อยนะคนดูดูอยู่ทางบ้านเร็ว สักหน่อยนะ อย่านิ่งอย่านิ่งอย่านิ่งอยู่ ปั๊บโอ้ย นี่ผมจะต้องเป็นตานาเกลืออีกต่อไปแล้วนะ เฮ้ย อีกทีสิ โอ้โห เฮ้ยผมว่ารอบนี้มาละปั๊บ ปั๊บ กูไม่ได้เลยนี่ครับเหรียญที่ผมได้มาทั้งหมดจากการสุ่มกล่องบาเลตนะครับก็คือเหรียญ PBC Token นะครับจากเดิมเนี่ยผมมีอยู่ที่ 1,600 กว่าเหรียญนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น 2,418 เหรียญ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าครบ 2,500 เหรียญเนี่ยผมสามารถแลกซอมบี้ถาวรซีรีส์เมกะได้เลยนะครับ สามารถแลกได้เลยแต่ คือซีรีส์เมกะเนี่ยตัวถาวรเนี่ยมัน 12 นัดไงแล้วตัวที่ผมมีถาวรผมก็มีเหมือนกันนะครับ12 นัดเหมือนกันก็คือ ผมไม่เอาแล้วกันเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเอาตัวซีรีส์เมกะมาเนี่ยถ้าอยากให้มันเป็นแบบว่าตัวถาวรเป็น18 นัดเนี่ยคือมันต้องอัปเกรดนะครับซึ่งผมก็คงไม่ไหวจริงๆเพราะว่าจากที่ผมอัพให้ฟางฟ้าอัพเองกับมือเลยอันนั้นคือหมดเกือบแสนเลยนะครับผมก็คงไม่ไหวจริงๆไม่ไหวนะครับก็คงต้องมีขายบ้านกันเลยทีเดียวนะครับ <laughs> ก็คงต้องมีขายบ้านกันเลยทีเดียวนะครับแต่ถามว่าผมจะเอาไปแลกอะไรอะเลย <laughs> เดี๋ยวไปดูกัน ราคาก็8ดีไหม ผมว่ามันก็สวยดีนะ จริงถึงแม้ว่ามันจะ5นัดแต่ก็ แรกๆไป กดคลิกเข้าไปเจ็บช้ำจากบาเลต เอาขาก็8มาเล่นเนี่ยละอ่ะก็ไหนวิกเหรอวิกนี่ครับวิกลุงนี่แหละที่ผมอยากได้เอามาเลย stat ดีอันเนี้ยเก็บไว้เล่นดีกว่า จัดไป ไหนดูคา98สีนี่ครับผมได้มาแล้วคา98ตัวนี้นะครับก็ตอนนี้ผมอยากจะบอกว่าผมชินตามากเพราะว่าผมก็ เล่นตัวฟางฟ้ามาก็เยอะแล้วนะครับเพราะว่า ผมเนี่ยแบบแอบไปเล่นพวกลายซีรีส์เมกะในตัวเขามาเยอะมากเลยนะครับแต่พอเป็นรหัสตัวเองก็เฉยๆจริงๆก็รู้สึกเฉยๆ จริงๆรู้สึกเฉยๆมากแล้วก็วิกลุงอยู่ไหนวิกลุงนี่ครับวิกลุงเห็นไหม นี่ stat ดีนะก็คือน่าจะเป็นวิกที่ โอเคที่สุดแล้วนะครับสำหรับผมนะสำหรับผมเพราะว่ามันเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มทะลุเกราะเพิ่ม HP แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ก็คือมันวิ่งไวนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวไปหาห้องเล่นกันขำๆดีกว่าครับผมไปครับ โอเค มาลุยกันดีฟ่า อย่างน้อยก็เราก็ได้อะไรที่กลับมานะเว้ย อย่างที่ผมเคยบอกไปคลิปก่อนๆอะว่าแบบ ไอ้กูก็มีอยู่แล้วนี่หว่าอะไรเงี้ย <laughs> แล้วกูจะเอามันทำไมวะใช่กูจะเอาไปทำไม บาเลตกูก็มีอยู่แล้วจะสุ่มทำไม แต่ผมแค่อยากวัดดวงผมแค่อยากลองดวงคุณดูมันเป็นเดือนเกิดผมว่าเดือนนี้มันเดือนเกิดผมเลยนะเว้ยผมก็เลยแบบอยากลองว่าเอ้ยไหน ดวงเรามันจะแบบ มันจะดวงซวยวะอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องลองบาเลตเลยตอนแรกผมว่าจะลองแบบพวก ฟินแดด A3 นะครับไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอามาทำไมไม่เอา นี่แตกเลยแตกครับผม เอ้า เป็นศพไปแล้ว นะครับเป็นหน่วยซุ่มยิงในบ้านดีกว่า ดันไปผมก็มีแต่โดนกับโดน เฮ้ย ตกใจเลย อุ้ยตัวพิบโอ้โห ตัวพิบแบบนี้พินเดด A3 แบบนี้ ผมมืดเลยนะ จริงๆก็จะว่าจะเล่นห้องสไนนี่แหละคุณดูแต่ว่าผมหาไม่เจอนะครับตอนนี้ ก็เลยมาตกที่หอสมุด ตรงนี้ ตรงนี้เฮ้ยตัวพิบ นี่
Headshot.
อย่าลอยอย่าลอย โอ้ ก่อนตุยพี่ยังปาแม่น สวยไปเดี๋ยวหาห้องสไนเล่นดีกว่าว่ะ
Red team win.
อยู่ๆผมสั้นไม่ต้องงงนะครับพอดีช่วงที่ผมอัดในแมตช์นี้ก็คือ <laughs> มันคนละช่วงเวลากันที่ผมอัดแมตช์ก่อนหน้านี้นะครับ คือพอดีผมทะเลาะกับโปรแกรมอัดคลิปนะครับก็เลยต้องมาอัดใหม่1 เม็ด 1 เม็ดไม่ล่วง ต้องโดดมาเอาแน่นอน ว้าเรียบร้อย เอ้ยโอ้บนหัวครับ อุ้ย พวกนาย support กันดีจังเลยนะ นี่นะ โอ้ยตัวผมอึด รอดไปรอดไปรอด ออกมีศพละ ออกไปก็โดนลุมนะครับ เดี๋ยวค่อยๆออกแล้วกัน โอ้ เป็นแมตช์ที่โดนลุมยำหนักมาก โอ้ตัวผู้ชายบาเลตต้อง2 เม็ดเลย อึดจัง เนี่ย2 เม็ด โอ้โห เบาๆนะโอนิจัง ไม่ให้เดินเลยหรือ ได้แล้ว เริ่มดันมาได้ยศใหม่เข้ามาด้วยแหละ อึดเกิน เม็ดหนึ่งเมื่อกี้ไม่ล่วงอึดเกิน ไป headshot you know อ่ะเฮ้ยตัวกระพริบเรียบร้อย เราจะแพ้แล้ว โอ้โหเรียบร้อยครับผม ฝั่งเราพลิกเกมซะงั้นสุดยอดทุกคน <laughs> เกือบแพ้เลยอ่ะ สุดยอดสุดยอดครับ มาครับคนดูอีกแมตช์หนึ่งแล้วกัน นะครับห้องสไนมีแต่เบอร์ดี้ฮอลจริงๆเราก็มาลุยกันต่อเลยแล้วกันครับผม เฮ้ยโอ้โหยิงไม่โดน ได้ยังไงกัน ยิงกันรัวแล้วเกิน ผมไม่ออกไปหรอกนะจริง <laughs> หยอกเล่นนะเดี๋ยวออกเดี๋ยวออก เฮ้ยหนึ่งเม็ด โอ้ตัวพี่ ได้เหรอวะ เออ เนี่ยได้ยินเสียงอยู่ใกล้ๆแต่ <laughs> ผมหาไม่เจอเว้ย เออ เฮ้ยใจเย็น โอ้โหบาเลตพี่เขาโหดเกินอ่ะอันนี้ไม่ไหว เรียบร้อย <laughs> โอ้โห เรียบร้อยเพื่อนเราติดกำแพงกันเลยทีเดียว นี่ฮะ ซัมได้ point นะครับ100 point ลืมบอกเลยคนแต่คนดูคงรู้อยู่แล้วล่ะเพราะว่าผมทำคลิป หลายรอบแล้วด้วยนะครับหลายรอบแล้วด้วยโอเคครับผมก็คลิปนี้ไม่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมเจอกัน จ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm